สวัสดีค่ะ แอดมินจากเพจ realsmartacademy นะคะ วันนี้ค่ะ แอดมินจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาตัวสกุลเงินบน Facebook Shop ค่ะสำหรับใครที่เจอปัญหาตัว Facebook Shop เนี่ยสกุลเงินเปลี่ยนไป ไม่ใช่ไทยบาททำยังไงดี หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสกุลเงินบน Facebook Shop เนี่ยทำยังไง วันนี้แอดมินมีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือในการเปลี่ยนสกุลเงินกันเนี่ย แอดมินอยากจะขอกำลังใจนะคะ ให้ทีมงาน realsmartacademy ด้วยการกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็กด Subscribe 1 ทีนะคะ ให้กับทีมงาน realsmartacademy ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิป How to ดีๆ สาระความรู้ดีๆ ให้กับทุกคนค่ะ เมื่อกดไลค์เสร็จแล้วก็ไปลงมือกันเลยค่ะสำหรับการเปลี่ยนสกุลเงินนะคะ แอดมินจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกันค่ะ ก็คือกรณีแรกใครที่มีตัว Facebook Business Manager อยู่แล้วนะคะ กับกรณีที่ 2 คือใครที่ยังไม่มีจะต้องทำยังไง หรือว่าจะต้องสมัครตัว Business Manager ยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมีวิธีสอนให้ค่ะ เรามาเริ่มกันในวิธีแรกก่อนนะคะสำหรับใครที่มีตัว Facebook Business Manager อยู่แล้ว เริ่มแรกนะคะ ก็ให้มาที่ร้านค้าของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กดไปที่จัดการแคตตาล็อกของคุณ เมื่อกดเสร็จแล้วเขาก็จะพาเรามาในหน้าของ Business Manager นะคะ เราก็เลื่อนไปตัวที่เราต้องการจะแก้ได้เลย กดเข้าไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็กดแก้ไขรายการ กดแก้ไขรายการเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเห็นคำว่าราคานะคะ แล้วก็ตัวสกุลเงิน ให้ทำการกดเข้าไปแล้วก็เลือกสกุลที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้เลย เราจะเปลี่ยนเป็นไทยบาทใช่ไหมคะ กดเข้าไปเลย ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น ตัว B เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้กดถัดไปได้เลยค่ะ กดถัดไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ ให้กดถัดไปอีกรอบนึง แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อกดเสร็จสิ้นแล้วก็จะเห็นว่าตัวสกุลเงินเนี่ย ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบาทเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่มีตัว Business Manager ในปัจจุบันนะคะตัว Facebook เนี่ยเขาจะบังคับให้เราเนี่ยมีตัว Facebook Business Manager นะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราจะสร้างร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีบัญชีไว้ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ เขาจะพาเรามาในหน้าของการสร้างร้านค้าของคุณ ก็กดถัดไปได้เลย ต่อมาค่ะ เขาจะให้เราเลือกวิธีการชำระเงิน จะมีด้วยกัน 3 วิธีค่ะ ก็คือจะมีชำระเงินบนเว็บไซต์ ชำระเงินด้วย Facebook หรือ Instagram ในวิธีนี้เราอาจจะยังใช้ไม่ได้นะคะ ในประเทศไทย ต่อมาค่ะ ก็คือชำระเงินผ่านการส่งข้อความ วันนี้เราจะใช้วิธีนี้กันค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย กดถัดไปเสร็จแล้วนะคะ ก็เขาจะถามเราว่าเลือกช่องทางการขาย เราต้องการที่จะขายจากที่ไหนนะคะ ก็ให้เลือกเพจที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดถัดไป แล้วเขาก็จะให้เราสร้างบัญชีธุรกิจใหม่ค่ะ กดเข้าไปเลย ต่อมาก็ให้ตั้งชื่อตัวจัดการธุรกิจของคุณค่ะ แล้วก็ใส่อีเมลธุรกิจค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะ ต่อมาเขาจะให้เราเพิ่มปลายทางการจัดส่งค่ะ ก็ให้เราเลือกประเทศที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ให้กดถัดไป เขาจะพาเราเข้ามาในหน้าของภาพรวมร้านค้าของคุณค่ะ ในหน้านี้เขาก็จะให้เราเช็คข้อมูลค่ะว่าข้อมูลที่เรากรอกไปในเบื้องต้นเนี่ยถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ อยากจะเปลี่ยนตรงไหนไหม ถ้าเราพอใจแล้วก็ให้กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตั้งค่าให้เสร็จสิ้นได้เลย พอระบบโหลดเสร็จนะคะ เขาก็จะสร้างตัวจัดการการค้าหรือว่า Facebook Business ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้เรากลับมาที่หน้าเพจแล้วก็ทำตามวิธีที่แอดมินแนะนำไปในตอนแรกได้เลยค่ะ ยังไงนะคะลองเอาวิธีที่แอดมินแนะนำไปลองใช้กันดูนะคะ ติดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะส่งมาทาง inbox ของเพจ realsmartacademy ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครอยากจะให้แอดมินทำ How to เกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ให้กับทีมงาน realsmartacademy นะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ จากช่อง realsmartacademy ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากได้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ